ผมเพิ่งกลับมาจากตรวจสุขภาพประจำเดือนมาครับ ดูสิ ผิวเรียบเนียน โครงสร้างก็คมชัด เห็นไหมนี่ทางเดินเท้า ทางเดินคนพิการ แถมด้วยทางจักรยานอีกด้วยนะครับ
ผมมีแต่คนรุมรักแล้วก็ไว้ใจ ให้เป็นทางที่จัดสวนหย่อมที่วางป้าย ที่จอดรถ ทางขายของ ทางวิบาก ทางรถจักรยานยนต์ยกเว้นทางเท้านะจ๊ะ
หยอกหยอกหยอกฉันอะไม่ค่อยได้รับการดูแลมากนักหรอกอยู่อย่างพอเพียง ทางจักรยานอะก็มีโชว์กรุบกริบส่วนทางเดินของพิการมาในสายล่องหน คนก็ไม่ค่อยรู้จักฉันเท่าไหร่หรอกได้ยินแต่ชื่อแต่หาไม่เจอ
ความพร้อมเนี่ยผมก็พร้อมดูแลให้บริการคนเดินเท้าทุกเวลาทุกสถานการณ์เลยนะครับ
ผมพร้อมอยู่แล้ว พร้อมซ่อมมากกว่าจ้า ปรับพื้นผิวเติมฟิลเลอร์ อุดหลุมไป
คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองครับใช้น้ำฝนชำระล้างหน้าถนนดินถล่มก็อุดหลุมอุดรูให้ฝุ่นฝ้าเป็นผ้าห่มอบอุ่นหัวใจ
โธ่น่าสงสารจริงๆนะครับ
คนเดินเท้าของฉันเนี่ยใจนิ่งทุกคนถึงหาทางเท้าไม่ค่อยเจอแต่หลายทางก็โชว์สเต็ปได้สัญญาณไฟข้ามถนนไม่ต้องพูดถึงเพราะไม่มีใช้ skill ล้วนๆก็เป็นแบบงานซุปเปอร์โมเดลติดดินอะ
ผมเนี่ยนะปลุกความเป็นซุปเปอร์โมเดลของคนเดิน ด้วยสิ่งกีดขวางที่จัดสรรมาอย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าต้นไม้ถังขยะมูลฝอยเพื่อให้คนเนี่ยสามารถออกแบบท่าเดินได้อย่างมีสไตล์ แล้วจบด้วยการหมุน full turn 360 องศา ด้วยการหลบมอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นมาบนทางเท้า นี่แล้วคุณอ่ะฝึกอะไรให้คนเดินเท้าของคุณบ้าง
คนเดินเท้าของผมเนี่ยพวกเขามีระเบียบให้เกียรติผมทุกครั้งใช้ผมร่วมกับผู้อื่นอย่างถูกวิธีไม่เอาเปรียบพื้นที่กันภายใต้ร่มเงาต้นไม้ที่สง่างามและก็ปลอดภัยในทุกวันนะครับ
น่าอิจฉาจังเลยนะครับ
ทางเท้าอย่างผมเนี่ยนะทั้งสร้างรายได้เพิ่มพื้นที่รองรับขยะแถมยังเพิ่มพื้นที่การจราจรได้อีกด้วยนะเป็นไง
ถึงผมจะไม่ค่อยมีพื้นที่แต่ก็ยังเป็นร่องระบายน้ำให้ถนนแถมยังขังน้ำไว้ให้พี่ๆมอเตอร์ไซค์เอาไว้ล้างล้อรถได้อีกนะครับใช่ไหม
พวกคุณเนี่ยกำลังมาผิดทางนะครับทางเท้าอย่างเราๆเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ใช้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ
ผมก็คงต้องรอไปปรับนโยบายให้สอดคล้องสินะเนี่ย
ผมก็คงต้องลองงบประมาณเหมือนเคยแหละจะมาไหมอ่ะ
ถ้าเราต้องรอกันอยู่อย่างนี้ทำไมเราไม่ทำความเข้าใจกันใหม่เพื่อสร้างความปลอดภัยในการใช้ทางเท้าร่วมกันล่ะครับ
กับใคร
ใช่ครับแต่กับใครอ่ะ
ก็นี่ไงนี่ครับคนดูของเราเนี่ยเขาฟังพวกเราอยู่นะครับทำไมเราไม่พูดกับเขาไปตรงๆเลยล่ะครับ
จริง
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
งั้นผมขอเริ่มก่อนเลยแล้วกันนะครับถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะเป็นทางเท้าที่สมบูรณ์แบบปลอดภัยเพียงใดอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกที่ไม่เลือกเวลาจงเดินอย่างมีสติรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น
การเดินบนฟุตบาทเนี่ยนะก็ต้องมีสมาธิสังเกตสิ่งรอบข้างเสมอ ไม่ควรมีอะไรมาปิดกั้นการมองเห็น หรือรบกวนการได้ยินของคุณ ไม่ควรเดินริมขอบถนน หรือใกล้ทางเดินรถมากเกินไป พร้อมเพิ่มความระมัดระวังรถจักรยานยนต์ที่มักขับขี่บนทางเท้า หลีกเลี่ยงการเดินบนฝาท่อ เพราะอาจชำรุดอยู่ หรือปิดไม่สนิททำให้ตกลงไปบาดเจ็บหรือถึงแก่ชีวิตได้ ถ้าบริเวณที่จะข้ามถนนเนี่ยมีทางม้าลาย ให้หยุดรอบนทางเท้า มองขวา มองซ้าย มองขวาก่อนที่จะข้าม หรือข้ามสะพานลอย
ถนนที่ไม่มีทางเท้าอย่างผมเนี่ยให้เดินชิดริมขวาของถนนชิดขอบในให้ได้มากที่สุดแล้วก็เดินสวนทางกับรถที่มาด้วยนะเพราะเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยจะได้หลบได้ทันไงใช่ไหมกรณีเดินกันหลายคนอย่าเดินกันเป็นคู่หรือเดินกันเป็นกลุ่มอย่างนี้ไม่เอานะเพราะเดี๋ยวรถมันเฉียวชนเอาได้ไงให้เดินเรียงเดี่ยวกันตามกันไปเข้าใจนะแล้วถ้ามีเด็กนะต้องจับมือให้แน่นแล้วให้เด็กเดินชิดด้านในเพื่อป้องกันรถเฉียวชนเวลากลางคืนนะถ้าจะเดินให้ใส่เสื้อผ้าสีสว่างสว่างเอาไว้แล้วก็เปิดไฟฉายส่องทางไว้ด้วยเวลาคนขับรถมาไกลๆเนี่ยเขาจะได้มองเห็นจะได้ปลอดภัยไง
ผมฝากไปถึงผู้ขับขี่ต้องตระหนักเสมอว่าขับรถเนี่ยต้องระวังคน ต้องมีวินัย ใช้ความระมัดระวังไม่ให้รถชนหรือว่าโดนคนที่เดินเท้า
ผู้ขับขี่เนี่ยนะควรให้สัญญาณเตือนคนเดินเท้ารู้ตัวเมื่อจำเป็น และเช่นเดียวกันคนเดินเท้าเนี่ยหรือคนข้ามทางต้องเพิ่มความระมัดระวังและตระหนักเสมอว่าต้องระวังรถ
หากทุกคนมีจิตสำนึกมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุมันก็ลดลง
อย่ารอ
อย่าคิดเยอะ
ทำเลยเพื่อสร้างสังคมที่ปลอดภัย
เพื่อสร้างสังคมที่ปลอดภัย
ปลอดภัย